ก็ถ้ารักมันแล้วมันเสือกไปรักคนอื่นนะก็บอกงั้นกูรักเมียมึงด้วย แล้วก็มาเย็ดกันสามคนแบบสับสองพันยี่สิบเอ็ด แรงมากทำไมต้องเป็นหมอด้วย คือฉันเคยเรียนวิทย์คณิตมาก่อนฉันรู้ว่าคนที่เรียนวิทย์คณิตมันมันเรียนหนักแล้วพอมันเรียนหนักสมองมันใช้งานหนักซีกหนึ่งที่มันไม่ได้ใช้งานคือการมีอารมณ์ทางเพศดังนั้นเนี่ย
จริง
มันเป็นซีกที่ที่ต้องการใช้แต่ไม่ค่อยได้ใช้ทุกครั้งที่ได้ใช้มันเหมือนได้ปลดปล่อยแล้วมันจะใช้ได้อย่างเต็มที่เวลาหมอมันเงี่ยนเนี่ยมันจะเงี่ยนหนักนะมันไม่ได้เงี่ยนธรรมดาอย่างที่ชักว่ามันไม่ได้ชักธรรมดามันชักด้วยการใส่เจลใส่เจลเสร็จมันก็หาอุปกรณ์มาถูตรงหัวควยมันมันก็มันมีหลายวิธีโถพวกเรียนวิทย์น่ะ
อืม
มันตอบโจทย์คนวัยมัน ไอ้แข็งแรงมากขอเย็ดโอ้ <laughs> เกลียดเสียงขำ สองคนแบบสับข้างหลังพี่แคร์หล่อมากค่ะ
แฟชั่น
ในแคร์มีหลักการ หมอจะขี้เงี่ยน ฉันเคยมีแฟนเป็นหมอหมอหมาเงียนลืมเงียนไม่ไหว ไม่ใช่ว่าเงียนเรียกเขาเรียกเขาว่าติดสัตว์ ต้องใช้คำว่าติดสัตว์เลยเพราะมันมันเกินคำว่าเงียนน่ะ
อืม
นี่ชอบมากมันจอบมันตอบโจทย์มากมันไม่ต้องมานั่งแบบนั่งสอนนั่งขอร้อง เงียนเถอะเงียนเถอะท่านพ่อคุณเอ้ยเงียนเถอะอย่างเงี้ยไม่ต้องเลย กระพริบตานี่รู้เลยว่าต้องเงียนเป็นหน้าที่เลย แล้วหลายคนถามว่างานอดิเรกคืออะไรอีเหี้ยนี่ตอบได้เลยว่างานอดิเรกคือเงียนค่ะชอบมากไม่อยากเลิกเลย
น้องไม่เลิกไอ้แคร์
เลิกเพราะว่ามันเงียนเกินเกินรับไม่ไหวเลยอ่ะ <laughs> ก็จริงแหละเวลาเงียน มันก็เลย เห็นไหมล่ะตัวจริง เรียกแค่เกินไปไหมคะ เกินเรื่องขอสอนวิสอนวิธีพูด Miss Universe หน่อย คือยังไงวะ พอสอขอวิธีการโดนหมอเย็ดค่ะ ทหารล่าสุดเป็นไงคะ มัน ไม่ไม่ไม่ยังไงนะ ลาตรีนี้จบแล้วเหรอ